มาค่ะวันนี้มาด้วยรางวัลอะไรคะพี่อ๊อฟยกขึ้นมาค่ะ
หนุ่มปังแห่งปี ตอนแรกที่ได้รู้เนี่ยว่าได้รับรางวัลนี้เนี่ยเอ๊ะจอจี้กูแน่ แบบว่าปังปีนาศหรือเปล่า แต่ว่าได้หนุ่มปังจริงๆก็ขอบคุณทาง Kazz Award ด้วยนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับออฟนะครับ ก็เป็นแบบหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆในการทำงานนะครับ เราก็อยู่ในวงการมาประมาณ 10 ปีแล้ว
โอ้
นะครับ ก็นานพอสมควรก็ได้รับรางวัลอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจที่ดีในการที่เราจะสรรสร้างผลงานออกมาที่ดีแล้วเราก็จะตั้งใจทำงานให้มันออกมาดีๆครับ
เราคิดว่าความปังของเราคืออะไรเราถึงได้รางวัลนี้
ตลกปะ ความตลก ความปังของเราคืออะไรอ่ะ
ความหล่อความ
เอาความปังอ่ะมันทุกอย่างหรือเปล่ามันปังตรงไหนมั่ง
ปังของเราอ่ะความโก๊ะความอะไรหรือเปล่า
ผมว่าองค์รวมแล้วกันผมว่าการออกงานการทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนตั้งใจทำงานครับ แล้วก็อยากให้ทุกงานที่ทำออกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า การได้รับรางวัลเนี้ยมันก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ตอบแทนเราแล้วกันว่าเราตั้งใจทำในทุกๆงาน มันก็มีสิ่งอะไรตอบแทนเรามาเหมือนกัน ร้องเพลงดังจังเลยลูก ครับ ไม่ไหวหรอก น่ารักน่ารักน่ารัก ไม่เสร็จแล้วเหรอ
ยังอ่ะแล้ววันนี้แบบปีนี้อ่ะแคสเนี่ยแบบปีที่18แล้วเนี่ย
ครับ
เรามาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ
มาหลายปีมากๆก็เริ่ม ผมจำได้ที่ผมมาครั้งแรกอ่ะ น่าจะครั้งที่10ครั้งที่10ครับ แล้วก็ผ่านมา8 ปีโอ้ยนานมาก ก็ยินดีกับ Kazz Magazine ด้วยนะครับ ยินดีกับงาน Kazz Award ด้วยก็ครบรอบ 18 ปีของ Kazz แล้วนะครับ ยินดีด้วยมากๆ อยู่คู่กับเราเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ ผมพยายามจะสรรสร้างผลงานที่ดีๆ ทุกๆอย่างออกมาตั้งใจทำนะครับ เพื่อให้ วันหนึ่ง Kazz มองเห็นแล้วก็ให้รางวัลผมอีกสักทีนะครับ
ขอเชิญพบกับโชว์ต่อไปที่
แต่จริงๆแล้วอ่ะหนุ่มวัยใสก็ยังได้นะ
จริงเหรอ
ได้ยังได้
หลอกดาวฉีดยาปะเนี่ย
เอ้ยไม่
เหรอ ก็ให้น้องๆเขาดีกว่าครับหนุ่มวัยใสตอนนี้น้องๆก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ผมเชื่อว่ารางวัลพวกนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งอาจจะเป็นกำลังใจหนึ่งที่ทำให้น้องเนี่ยผลักดันตัวเอง แล้วก็พยายามสรรสร้างงานที่ออกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามต่อไปนะน้องๆ <laughs> อยู่ให้ได้นะลูก
อันนี้คือคำแนะนำจากรุ่นพี่
อะไรนะใช่ครับสู้ๆครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
อ่ะพี่อ๊อฟเพิ่งไปต่างประเทศโอลิก้ามาเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ อ๋อเพิ่งไปญี่ปุ่นมาครับ ไปงานไทยเฟสมาครับ ก็เป็นไทยเป็นสถานทูตไทยกับสถานทูตญี่ปุ่นร่วมกันนะครับ จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อ support คนไทยที่อยู่ที่นู่น หรือว่าคนญี่ปุ่นที่ชื่นชอบในความเป็นไทยอย่างเงี้ยครับ ก็มีขายอาหาร มีคอนเสิร์ต มีการขายผ้าไทยต่างๆ ที่อยู่ในงานด้วยก็โหคนเยอะมากๆเลยครับ ตั้งทั้ง2วันเลยทั้งที่วันที่ 11 แล้วก็วันที่ 12 เลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็เป็นครั้งแรกของออฟด้วยออฟกันเตนิวเลยที่ได้ไปร่วมงานไทยเฟสในครั้งนี้ครับ
เรามีเวลาไป hang out สนุกสนานอะไรกันบ้างไหมนอกจาก
ของออฟอะมีออฟอะไป6 วันออฟยังพอมีเวลาแต่เตนิวเนี่ยสิ ทำงาน2 วันเลยไป9ใช่ไหมถึงดึกละ10เขาก็ fan meet
เออ
11เขาก็ขึ้นไทยเฟส คืน11เขากลับเลยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเพื่อนเลยครับก็ ไม่เป็นไรคราวหน้านะเพื่อน
เขามีฝากเราช็อปไหมเขาไปฝากเราช็อปบ้างไหม
เยอะครับเยอะเลยเยอะเลยเขาฝากเยอะเลยฝากเต็มไปหมดเลยก็ เพื่อนซื้อให้แล้วนะเขาฝากซื้อตุ๊กตาโปเกมอนครับ
อ๋อจริงเหรอ
อืมใช่ไอเต้ฝาก เซเลบี้ไอนิวฝากมิวทู นั่นแหละครับเออพวกพี่จะ
คือกระเป๋าเราเต็มไปด้วยของที่เขาฝากกันหมดเลยนะถ้างั้นเนี่ย
ก็ ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้าง
ได้ครบหรือเปล่าครบหรือเปล่า
ได้แค่มิวทูของนิวครับของเตหาไม่เจอมันหมด
อ่ะเขารู้ยังคะ
มันโซดา เออมันพูด
โซดา
โซดา
โซดาไปแล้ว
โซดาโอเค
<laughs> ขออีกทีนึงได้ไหมคะขออีกทีนึงอยากเข้ากัน
โซดาไปแล้วครับ
อ่ะแล้วเต้ไม่งอแงเหรอทีเนี้ยไม่
เออเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่ ก็รอ ขอบคุณครับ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 สวัสดีครับพี่